สวัสดีชมท่านด้วยครับผมกับเกม กิ้งโตเหี่ยวตายไม่ใช่ <laughs> อยู่เกมเลนบอล6นะหรือเปล่าบอล6ที่ผมเรียกบ่อยๆนั่นแหละก็ ไม่ต้องสงสัยว่า ทำไมตัวผมมันถึงแดงขนาดนี้ทำไมไม่เป็นสีชมพู นี่คือเวอร์ชันเก่าเวอร์ชัน5.4 ก็ เปิดเสียงเกมแล้วนะ แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนเน็ตด้วย ใส่แว่นทำไมเนี่ย งงจริงๆ ไม่ต้องงงหรอก เปิดมาอะไรก็งงแล้วโอเค อ่าฮะ นี่คือสิ่งที่ผมต้องการ เปลี่ยนปากใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่ โอเค อือฮะ 1001ก็ skin ด้วยความที่มันเป็นเวอร์ชันเก่าไง skin มันก็จะยังมีไม่มาก เวอร์ชันล่าสุดนี้มี skin ฮักกี้วักกี้ด้วยโอ้โห อยากได้ตัวนี้ <laughs> ก็ตามชื่อที่ผมตั้งมันมาเองเลย Red Ball Gamer V2 ช่องนั้นช่องแม่งล้างไปแล้ว เปลี่ยนเครื่องบ่อยไง ผมมาเปลี่ยนโทรศัพท์บ่อย คิดถึงช่องแรกเลย Red Ball Charity แหละแต่เปลี่ยนโปรไฟล์เป็น Red Ball Charity แหละจะเป็น เวอร์ชันใหม่ อันนั้น 2.0 อันนี้2ไม่เอา2.0ก่อนอันนั้น 2.1 อันนี้ 2.2 เฮ้ยเอาลืมกระโดด <laughs> ก็ว่าทำไมไม่นี่ ได้ต่อ ด่านโบนัสใช่ไหม ด่านโบนัสใช่ไหม ได้แบบ monster สีทองที่แบบมันไม่ทำร้ายเรามีไหม มีไหม ถาม <laughs> ขอให้มีเถอะ มีเถอะนะ มีเถอะนะ ขอร้อง โอเคหมดแต่เก็บเหรียญสอง มี ขอบคุณมาก โอ้ เปลี่ยนโปรไฟล์เลยไม่ได้ได้สวัสดีพี่ พี่ครับ พี่ครับโอ้โห โอเค ดันพี่แกลงไป 100มารัวๆเลย จะปะ เอาใหม่เดี๋ยว 1 2 3อย่ามัวแต่เล่นเลยกว่านะ รีบกระโดดอีกแก ลืมแต่รอด มา 9,400 9,400 ซื้อ ลืมไปซื้อไม่ได้ โอ้ยลืมอ้าวแบตกูจะหมดอีกโอ้ย speedrun ดีกว่า speedrun มีอะไร ไม่ต้องขี่ก็ได้ โอ้ มาตั้งแต่แรกๆเลยนะโอ้โห ไอ้ที่มันเป็นอะไรนะ ฮะ เดี๋ยวเข้าได้เลยเหรอเดี๋ยว แล้วชีวิต มีแค่2เอง ไม่เป็นไร เมียมี9ชีวิตแต่ผมมีแค่2ชีวิต โอ้กอง แล้วเปิดเหรอครับไม่กลัว แหมนี่เหรอไม่สนไม่แคร์ <laughs> ไม่แคร์อะไรทั้งนั้นไอ้นี่เหรอแหม ฆ่ามันให้ตายไปก่อน เดินวนโง่อยู่นั่นเลย อย่างนี้ผมพูดบ่อยเนาะ คำพวกนี้ เมื่อมันสนใจตัวเองเดี๋ยวก็เลิกแล้วแต่ กว่าจะเลิกก็ประมาณปีหนึ่ง <laughs> ปี2ปีโอ้โหปี2ปีคนดูด่ากูแน่เลย
เออ
<laughs> เมื่อกี้ก็พูดไปนะเมื่อกี้เนี่ยมัน เลี้ยว11 12วิ
หรือเสียใจ
เนาะ มาด่านที่9ต่อไปก็1 2 3 4 5มา ผมควรอัปเดตเวอร์ชันดีไหมเนี่ยไม่อัปเดต no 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 ไปเลยเวอร์ชันเก่าโดนทีเดียวตาย เช ดีนะปิดเน็ตเอารอไว้แล้ว นะฮะ 35,000ยังมาซื้ออะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะ คอย skin ที่30,000ไอ้บ้า ทำใจเอาไว้ อ้าวเดี๋ยวทำไมมันไม่ระเบิด สงสัยจะเป็นมิดด้วยอมองอัส แม่อมองอัส เดี๋ยวผมขอดูโฆษณาแป๊บหนึ่งถ้าดูได้นะ สรุปดูบ่ได้ ไม่เป็นไร จะ เผลอกดอีกแล้ว แหม ปิดเน็ตดัก ปิดเน็ตดักรอไว้แล้วนะจ๊ะ ไม่ได้แอมกูหรอก <laughs> นึกถึง Not is got best ไว้อีกแล้ว แหมรอพาร์ท73มาแล้วเกิน ไปเล่นงง ด่ามันเลยโอ้โห ไอตัวที่มันวิ่งเดี๋ยวกระโดดมา ตังข้างล่างยังไม่ได้เก็บเลยโอ้ย อ่ะ ด่านโบนัสคงจะมีเฮ้ยนั่นมันเปล่าวะไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ด่านโบนัสเลยแหละ ช่วยเพื่อนมา ช่วยเพื่อน เอาเพื่อนไปไว้บ้านก่อน ค่อยมานั่งเล่น Free Fire กันทีหลัง <laughs> ไม่ใช่แล้วโอ้โห เอ๊ะเดี๋ยวสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับป๊อปเปอร์อย่าระเบิดใส่ผมครับ <laughs> จะโอ้ ก็นะ แค่นี้เหรอหยุดผมบ่ได้หรอก โอเค ไปเร็วเร็ว เร็วสิเร็ว เร็ว เร็วกว่านี้อีก โอ้โห เอา ไม่กระเด็นก็ดีแล้ว ตัวที่มันไล่กูอยู่ไหนวะ ไอตัวที่มันแบบไม่ใช่ตัวระเบิด มันก็เป็นตัวกลมเหมือนกัน นี่ใกล้ด่านหมอแล้วนะเฮ้ย ข้างล่างมีอะไรบอ บอกว่ามี ไม่มี แม่ หรือว่าจะมีตัวระเบิดดัก แต่ว่าถ้ามันอยู่ใกล้อะไรก็วิ่งมาหาผมแล้ว อยากเจอจริงๆไอ้ตัวนั้นแหมเจอแต่ไปเรื่อยโอ้โห ฮะ กูไม่ What ปฏิทีมาจัดไปสปีรัน มาฮะ บอสตัวแรกเงี้ย คุณภาพเหลือเกินเกมกู ต่อไป มาอีกนัดหนึ่ง ฮะ What the ไม่ถึงล้านนะครับ ทีเดียวแตก โอ้ ช่วงแรกๆเราจะยังไม่ ได้ส่งพลังเงินเลยว่ะเมื่อตัวต่อไปเป็นไอตัวกลม ไอตัวที่มันวิ่งไล่คุณไหนวะถามแม่ถามหาตั้งนานนะเนี่ย เดี๋ยว ไอ้ตีอะไรเนี่ย ว่าจะผ่านไหมเนาะ อ่ะฮะกล่องอย่าขึ้นไปกล่องอย่าขึ้นไป ขึ้นไปผมนี่ไงเจอละแม่ติดละครับ แล้วจะเอาตาข้างแล้วจะมองไปซ้ายไปขวาทำไมทั้งที่ อ่ะ มา ปาตามมา ตามมาฮะอ้าวมันไม่ตามตามมาด้วยสิครับ ตาม กระโดดอ้าวไม่กระโดดด้วยอ้าว โชคดี นี่ตามมา พาไปอีกฝั่งหนึ่งละ กระโดดไปไหม อ้าวกระโดดสิ กระโดด อ้าวบอกให้กระโดดนะ หรือว่าต้องอยู่ไกลๆถึงมันถึงจะกระโดด อ้าว โอเค อ่ะกระโดดได้ยัง ถามแล้วกระโดด มันกระโดดใช่ปะ แหมไม่ฟังกูเอง เฮ้ยเหนื่อยกับพี่แกเหลือเกิน มา26,000แหม คือ โอเค เนินเป็นเนินอย่างนี้กล่องมันก็ไหลไปสิครับ โอเค ป่ากระตุก สมองเบลอตั้งแต่ตอนไหนนี่ ได้เดี๋ยวก่อนเอามองอาใส่กางเกงในมีด้วยเหรอเนี่ย ป้า เฮ้ยเดี๋ยว ถึงไหมถึง แม่ โอเคไม่ดูหรอกแม่ขนาดเลยเมื่อกี้ ดูไม่ได้เลย900เพื่อ <laughs> ตั้งแต่บวกไปแค่900นะอีก2ด่านแล้วกัน2ด่านสปะ ยังอยู่ไหม อ่ะ ชิบหาย ไม่น่าตกน้ำตายเลยโอ้โหปัดซบกระเตือนมันกู โอ้ย อ่ะ เหลือหนึ่งชีวิตแล้ว แมวไม่ได้สักตัวเลย แมวผมไม่ได้เลี้ยงแมวนะผม ชีวิตจริงไม่ได้เลี้ยงแมว เอา แหมมันนอนตรงนี้ด้วย นอนเหรอครับนอนเหรอ โอเค กันเมื่อกี้2ด่านลงมายังมา ขอด่านนี้แต่สุดท้าย ไม่ แหมคือมาเตือนทำไมรู้อยู่แล้วนะภาษาอังกฤษอะ รู้แค่ว่า มัน ไม่มีโฆษณา ไม่มีวิดีโอปล่อยออกมา ในช่วงเวลานี้ อ่ะฮะ High Speed Internet แล้วจะ ฝีมือไม่ได้ตก แต่มันเผลอเฉยๆ ก็ไปกันแค่นี้ส่วนไม่ต่างกันใหม่ในคลิปหน้าผมบายสวัสดีครับเนี่ย30,000แล้ว ซื้อตัวไหน ซื้อตัวผู้หญิงได้แต่ไม่เอา ซื้อ ตัวก่อนนะ ตัวมะเขือเทศ เดี๋ยวแล้วนี่มาตัวไหน เอาเป็น ตัวนั้นแหละ ก็พอกันแค่นี้ก่อนไว้วันต่อใหม่ในคลิปหน้าผมบายสวัสดีครับพูดไปยังเมื่อกี้